ในช่วงเวลาหนึ่ง ชายที่ชื่อชาติฉกาจ ไวกวี คือยูทูบเบอร์คนแรกๆที่สร้างสีสันบนหน้าแพลตฟอร์มโดยสไตล์เอกลักษณ์ส่วนตัว จากนั้นในห้วงเวลาถัดๆมา เขาก็โลดแล่นในสายอาชีพ และสร้างธุรกิจแบรนด์ของตัวเอง พร้อมกับภาพลักษณ์ที่มีความติสต์ที่เรียกว่าสุดขั้ว
ผมเจ็บปวดกับชีวิตจนฆ่าตัวตาย
จนถึงวันนี้ ตัวเขากลับก้าวเข้าสู่โลกอีกใบ กำเนิดเกิดใหม่ในร่างเดิม ภายใต้การปฏิบัติธรรม จึงกลายเป็นภาพทับซ้อนในแง่เงาของชาติฉกาจ กับชายที่เรียกตนเองว่าเป็นโยคี
สวัสดีครับ ผมชื่อชาติฉกาจ ไวกวีนะครับ ชื่อเล่นชื่อแอะนะครับ ก็ทำอาชีพที่ผ่านมาหลายอย่างมาก เพราะว่าเป็นมนุษย์ที่ยังหยุดตามหากิเลสความสมมุติไม่ได้ก็เป็นอาจารย์มหาลัย เป็นช่างภาพ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ เป็นยูทูบเบอร์ไหมตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีคำนี้ก็ทำ YouTube อินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็มาทำธุรกิจเสื้อผ้าที่ชื่อทูลี่ครับผมก็อ๋อมีอีกธุรกิจหนึ่งคือห้องฉายภาพบุญตา ก็เป็นการรับซ่อมภาพเก่ากับการถ่ายภาพพระเกจิอ่ะก็ที่ธุรกิจเยอะ เพราะว่าเราก็เชื่อว่าทำธุรกิจเยอะๆแล้วจะไม่ทุกข์ สุดท้ายยิ่งทุกข์
พี่แอฟเป็นไงบ้างจากที่ทุกอย่างทุกอาชีพผ่านมาแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมเข้ามาในชีวิตเนี่ยครับ
ก็ถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ ถ้าอธิบายง่ายสุดคือชีวิตผมมี ยี่สิบสอง ชั่วโมง เพราะอีก สอง ชั่วโมงผมให้กับการนั่งวิปัสสนาเช้ากับเย็น <laughs> ก็นาฬิกาผมมี ยี่สิบสอง วัน ก็แต่ก่อนมันก็ถ้าคนที่รู้จักหรือติดตามมาตั้งแต่สมัยที่ทำอารามีอย่างเงี้ย ก็จะรู้ว่าแบบเป็นตัวชนนะครับ ชนหมดทุกอย่างอ่ะ ใครมาก็สนุกกับการชนกับชาวบ้านเขาสนุกกับการมีเรื่องมากๆเลย แล้วก็ผ่านผ่านผ่านไปมาตอนนั้นน่าจะ สามสิบ ครับ ตอนนี้ สี่สิบ กว่าแล้ว ก็ สิบ กว่าปี ถ้ายังทำอยู่แบบเดิมก็โง่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีของคนที่มันฉลาดขึ้น ก็ ก็นิ่งขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะ มันเปลี่ยนไปทั้งกายภาพภายนอกแล้วก็ภายใน ภายนอกก็คือแบบดูแลสุขภาพตัวเอง เล่นกีฬา กินอาหารนะครับกินกินวีแกนเป็นมังสวิรัติหลังๆก็ ทางสายกลางนิดนึงเพราะว่ามีตอนที่ตึงมากไปก็ ร่างกายดีแต่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันก็เข้าใจแล้วว่าแบบ ทางสายกลางดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็เบสบนวีแกนแล้วก็ออกกำลังกาย ก็เป็นคนมีวินัยขึ้นแต่ว่า ก็ยังสนใจในการทำธุรกิจอยู่ยังชอบธุรกิจอยู่เพราะว่าธุรกิจก็เป็นสัมมาอาชีวะ
ครับ
อืมครับผม
ทำไมอยู่ดีจากติสต์สุดขั้วนะครับมาเป็นคนปฏิบัติที่เข้มข้นแบบนี้มันเกิดจากอะไรครับ
โอเคถ้าเกิดว่าโจทย์มันถามว่าติสต์สุดขั้วมาเป็นนักปฏิบัติที่เข้มข้นงั้นแปลว่าไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเพราะการปฏิบัติที่เข้มข้น คือความติสต์ขั้นกว่าของติสต์สุดขั้วของคราวก่อน
อืมครับ
ก็คือผมก็คงยังเป็นคนแบบเดิมอยู่แหละแต่แค่การเดินทางของเราเราเจอทวีปใหม่ทวีปใหม่จนเรารู้ว่าอ๋อวิธีเนี้ย
ฮะ
อาจจะเป็น นิวติส ของเราในขณะที่ไอ้ติสเก่าของเรามันกลายเป็นเรื่องสมมุติที่คนกำลังสนใจอยู่แต่เรากลับมองก็แบบโหยไปวิ่งวนกันอยู่อย่างนั้นไป
ฮะ ครับ ครับ
ไปไปวนกับยอดไลค์ยอดอะไรกันอยู่โอ้ยของปลอมทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมว่าถ้าเกิดมองเป็นติสผมว่านี่ก็คือการไปสู่การติสอีกแบบหนึ่งละกันถ้าอธิบายแบบนั้นครับ
ครับใช่
ผมเหมือนเป็นอาชีพนักปฏิบัติธรรมแล้วนะผมทำเป็นอาชีพหลักแล้วนะตอนนี้อ่าเขาบอกกันว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม
ใช่ ครับ
ผม ผม suffer เจ็บปวดกับ ชีวิต ภายในภายนอกแล้วก็ธุรกิจ จนฆ่าตัวตายสองครั้ง ผูกคอตายจะกระโดดตรงเนี้ยบ่อยมากเลยจะขับรถแล้วแบบเอ้ยหายไปเลยดีไหมตอนนั้นก็แบบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะร้องไห้เดี๋ยวลูกน้องอายก็ไม่ได้ตายสักทีแต่ก็เคยผูกคอตายแล้วมันไม่ตายก็เลยมีพี่ศิลปินคนหนึ่งที่เขาเคยหนักกว่าเรามาเขาแนะนำบอกว่าถ้าจะตายอีกนะผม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 ทักเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะลาตายนะพี่อะไรเงี้ยผมรักพี่นะเขาบอกโอเคถ้าจะตายเราอยากให้นายลองไป ที่นี่ดูว่ะ แล้วค่อยมาว่ากัน ก็เลยแนะนำ โกเอนกา อ่าโกเอนกาคือโกเอนกาคือชื่อของอาจารย์ผู้สอนวิปัสสนานะครับผมเป็นคนเชื้อสายอินเดียที่เกิดในพม่าแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกประมาณ สองถึงสามร้อย สาขาในไทยมีประมาณ สิบสามถึงสิบห้า สาขา ไม่ได้เป็นลัทธินอกรีตไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้อยู่กับศาสนาใดๆวิปัสสนาเป็นเทคนิค เทคนิคสากลเขาบอกว่าทุกข์เป็นเรื่องสากลการออกก็เป็นสากล ก็ไปที่นู่น สิบสองวันหัวท้ายนะครับยึดมือถือปิดวาจาห้ามพูดห้ามสื่อสารกับคนอื่นถ้าเกิดดุหน่อยที่ไปมาก็จะห้ามมองไกลด้วยให้มองแค่ข้างหน้า กินมังสวิรัติกินสองมื้อผมดุหน่อยผมกินมื้อเดียวนะฮะแล้วก็ ถือศีลแปดเนาะ ก็นอนตีสี่ตื่นนอนสี่ทุ่มตื่นตีสี่ นั่งสมาธิประมาณเวลา สิบสามถึงสิบหก ชั่วโมงห้ามขยับ ก็ ก็ชอบออกมาเกิดใหม่แล้วก็แบบชีวิตเนี่ยปีเนี้ย ไปมาสี่ครั้งแล้วก็ชอบมากๆก็ก็ออกมาแล้วก็เป็นคนใหม่แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วสันดานมันเปลี่ยนได้หลายๆคนพูดว่าสันดานสันดอนเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าผมว่าเปลี่ยนได้หมดเลยทั้งสันดอนและทั้งสันดานเลยก็ก็ดีก็ดีขึ้นแล้วก็ใช้คำว่าเกิดใหม่
ครับ
เกิดใหม่เลยแล้วก็ ก็ทุกวันนี้ก็หมั่น ไม่ใช่หมั่นก็ทำเป็นอาชีพ
พี่อาสนใจในเรื่องเกี่ยวกับอ่ะถ้าเกิดภาษาบ้านๆเลยก็คือวิชาอาคม
ก็ผมว่าลูกผู้ชายมันก็ค่อยๆตามหาอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงหนึ่งทำธุรกิจทำธุรกิจเราก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรติดติดขัดขัดเอ๊ะ ทางแก้หรือเขาเรียกว่าอะไรนะทางลัดมันมีปะวะเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกสายมูพวกอะไรเนี่ยมันเป็นของทางลัดช่วยเรื่องเงินทองโอกาสมิตรภาพอะไรของเขามาก็ไปสู่สายนั้นแต่ว่า มันก็ลองจนสุดนะลองจนแบบสักสักลิ้น เล่นของไปเรียนเขียนยันไปอะไรต่ออะไรมา ก็ ก็ดีในวัยหนึ่ง
ครับ
อืมซึ่ง พอตอนนี้ผ่านมาก็รู้สึกว่าแต่ชีวิตมันก็ลำบากนะ มันไม่ได้ปล่อยวางมันกลายเป็นกรรมหนักกว่าเดิมคือ ใส่ประคำอ่ะ ใส่ตะกรุดหกอันอ่ะเวลาจะไปเมืองนอกจะขึ้นเครื่องบินก็ต้องแบบมานั่งดีแคร์มานั่งอธิบายมานั่งถอด
นะ
จะเข้าห้องนู้นก็ต้องแอบ แบบปล่อยของออกไปมียงมียัน เฮ้ยชีวิตมันยุ่งกว่าเดิมวะไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีแต่คิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้เบาจริงๆเลยนี่หว่าเพราะสุดท้ายจิตเราก็ไปยึดถือกับของอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แต่พอมา วิเคราะห์อ่ะผมไม่เรียกว่าศึกษาแต่พอมาเข้าใจความแท้จริงของธรรมชาติจริงๆ พระไม่ได้มีหน้าที่ทำของขายอ่ะพระมีหน้าที่เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่แบกไม่เอา ไม่มี อืม
อืม
ใกล้เคียงกับ homeless นะแต่เป็น homeless ที่มีเป้าหมาย
ครับ ครับ
นะผมว่านะ เออพระมียศมีศักดิ์มีตำแหน่งนี่โคตรบ้าเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้หมดความเลื่อมใสไม่ได้อะไรเพียงแค่รู้ว่าแบบโอเคเราอาจจะจบโรงเรียนนี้แล้วเราไปเรียนต่ออีกขั้นหนึ่งดีกว่า
อืม แต่ในแต่ละวันเนี่ย ได้อะไรจากการปฏิบัติธรรมในแต่ละขั้นแต่ละขั้นหรือการที่ปรับเปลี่ยนตัวเองในชีวิตที่เกิดใหม่นะครับ
ตอนแรกก็ หลงกับมันเหมือนกัน ไปสนใจเรื่องฤทธิ์ เพราะว่าเป็นคนแบบเนี้ยคนแบบชาติกาศคนดุอ่ะ
ครับ
ก็น่าจะไปสนุกกับเรื่องฤทธิ์เรื่องความแรง เรื่องอภิญญา เรื่องอะไรอย่างนี้ขึ้นมา อ่า พอผ่านเวลาไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีค่าหรือต้องทำเลยสักนิดเดียว ก็ไปสนใจเรื่องฌานเรื่องญาณเข้ามาวิปัสสนามันต้องมันต้องเข้ามันต้องเข้าฌานก่อนแล้วค่อยไปสู่ญาณไง ก็เลยต้องเอาสิ่งพวกนั้นให้แข็งแกร่งเขาเรียกว่าต้องรับรับมีดอันนั้นเป็นอาวุธให้แข็งแกร่งเพื่อที่จะอยู่กับวิปัสสนาได้นานขึ้นอ่ะ แล้วก็ ถามว่าได้อะไรกับชีวิตไหมคือได้กับชีวิตประจำวันมากเลยคือเอ่อการฝึกวิปัสสนาเนี่ยมันเอ่อผมอธิบายว่ามันเหมือนกับการลับมีดให้แหลมคม มีดมันจะแหลมได้ต่อเมื่อเราฝน บ่อยบ่อยบ่อยจนมันแหลมจนมันคมคมเพื่ออะไรเพื่อตัดฉับให้ขาดภายในชิ้นเดียวเหมือนญี่ปุ่นที่ซามูไรมันฟันมันซ้อมแสนครั้งเพื่อฟันฉับเดียวให้ขาด เราฟันอะไร เราฟันกิเลส เราฟันความขุ่นมัว เราฟันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เราตื่นเช้ามาแล้วต้องเจอ เลื่อนไปมือถือแล้วเจอเรื่องที่ไม่ชอบ ครอบครัวหรือใครที่เราเลี่ยงที่จะรับฟังเรื่องราวปัญหาไม่ได้โทรมาแล้วต้องรับฟังเดินไปกระทบคนตีกัน ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจเพื่อนร่วมงานไม่ชอบเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด ไอ้สิ่งพวกนี้มันคือความขุ่นมัวที่เราจะเข้ามาโบราณก็จะเรียกลมเพลลมพัดหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าจิตเราแหลมคมปุ๊บมันจะตัดฉับ มันมีสองแบบ มันจะเข้ามา แต่มันไม่ซึมเข้า เพราะเราตัดเขาก่อน กับอีกแบบหนึ่งที่ผมอยากจะไปถึงจุดนั้น คือมันเข้ามาแล้วมันไม่ทันเข้าแต่มันกระเด็นออกไปคือมันมีบาเรียหุ้ม ผมอยากได้สิ่งนั้นแต่นี่ไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติมันคือมันคือสติมันคือสัมปชัญญะมันคือปัญญาคำว่าปัญญาไม่ใช่การที่เรียนจบมหาลัยอันดับหนึ่งไปต่อเมืองนอกแล้วได้ ด็อกเตอร์กลับมาแต่ยังเป็นคนขี้โมโหตบเมีย หรือทำธุรกิจโง่ๆอ่ะผมว่าแบบนั้นก็ไม่ได้มีปัญญาที่แท้จริงนะปัญญาคือ เราจะทำยังไงเมื่อเจอสิ่งที่เรา ไม่พึงประสงค์ แล้วเราไม่มีความรู้สึกที่ติดค้างขุ่นมัวนั่นต่างหาก นั่นคือปัญญา
และนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นกับการพูดคุยกับชาติฉกาจบนเส้นทางการปฏิบัติธรรม อี พี หน้าเราก็ยังพูดคุยกับเขาโดยเนื้อหาที่เข้มข้นโปรดอย่าพลาดการรับชม สวัสดีครับ